สวัสดีครับคนดูนะทุกท่านในปีศาจทุกท่าน วันนี้ผม จะมาทำรายการเหมือนเดิม วันศุกร์สยองขวัญเรื่องราวเจ็คกี้ได้เจอผี ชื่อเรื่อง วันนี้เที่ยงหน้าสุดหลอน วันนี้ผมไม่ค่อยพูดมากเหมือนเดิม ผมจะพูดได้ตอนดังคลิปตอนจะจบผมจะพูดได้ ไม่เสียเวลา มาดูกันเลย
หลังจากที่ผมได้ทำการทำคลิปเล่าเรื่องมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละสารพัดนะก็เคยทำคลิปคลิปหนึ่งออกไปนั่นก็คือคลิปเกี่ยวกับความหลอนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผีนะก็มีคนหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็มีคนขอเยอะจริงๆผมต้องบอกเลยว่าผมเล่าเรื่องพวกนี้ไม่เก่งจริงๆเลยนะเอาจริงๆเลยนะนั้นเรามาทำข้อตกลงกันดีกว่านะผมเนี่ยเล่าหลอนไม่ค่อยเก่งเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าผมเล่าแบบหลอนผมจะพยายามเล่าให้หลอนให้ได้แล้วกัน แต่ผมน่าจะติดตลกแล้วก็ติดฮาเหมือนเดิมไปเลยนะก็ขอให้ฟังให้สนุกแล้วกันโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยู่โซนภาคอีสานบ้างนะผมเชื่อว่าต้องมีคนอยู่แน่นอนในคลิปนี้สำหรับใครหลายๆคนที่อยู่ช่องผมแล้วก็ดูช่องผมมาสักพักเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าผมเกิดที่จังหวัดอะไรสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เกิดที่จังหวัดสุรินทร์คนในหมู่บ้านผมเนี่ยแล้วก็คุณปู่คุณย่าของผมเนี่ยเขาก็มักจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีสางนางไม้ให้ผมฟังอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่ว่าพญานาคมีจริงหรือเปล่าแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยมีจริงๆแล้วก็ในป่าในนาอย่างเงี้ยมักจะมีในช่วงที่ผมอยู่ประมาณป.5 หรืออายุประมาณ11ปีนะครับ 11-12 ปีนะมันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยอยู่สุรินทร์เนี่ยเป็นถิ่นบ้านเกิดของผมและเอาง่ายๆว่าแถวบ้านเกิดผมตรงนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเฮี้ยนไม่ว่าจะเป็นคนที่จบชีวิตตัวเองในรูปแบบต่างๆนะครับคำล่ำลือมากมายก่ายกอง
เพลงเริ่มร้อนมาแล้วเพลงประกอบมันเริ่มร้อนมาเลยเริ่มมาแล้ว
ปากจากผู้ใหญ่บ้านปากจากคนเฒ่าคนแก่ที่พูดกันเยอะเหลือเกินผมใช้ชีวิตอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยโดยที่มีปู่กับย่าผมนี่แหละเป็นคนที่คอยอบรมสั่งสอนของผมอยู่ตลอดเวลาเขามักจะพูดเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้ว่าที่นี่เป็นยังไงเคยมีพลังงานเนี่ยซ่อนอยู่แถวนี้แล้วก็เฮี้ยนเคยมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่ผมเนี่ยก็ตอนนั้นผมก็อยู่สุรินทร์เหมือนเดิมมาแหละนะก็อายุ11ปีผมเนี่ยได้บวชนะครับผมรูปนี้เลยนะที่ผมบวชนะ ในตอนที่ผมบวชเนี่ยสิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่แบบว่า ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เอาจริงๆ ผมไม่เคยที่จะเชื่อเลย และผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เจอมันจริง ๆ สิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันก็คือตอนที่ผมบวชเนี่ย มันเป็นประจวบเหมาะกับช่วงหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ผมไม่รู้จักเขาหรอก แต่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เรียนโรงเรียนเดียวกันกับผมอยู่ที่ต่างจังหวัด รุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เขาเสียชีวิต เหตุผลที่เขาเสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องชู้สาว เรื่องผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันมักจะแบบลงเอยกันแบบนี้มีบ้างนะครับผม แต่ผมไม่คิดว่ามันควรที่จะจบลงด้วยการเสียชีวิต รุ่นพี่คนนี้เขาเสียชีวิตภายใต้โรงเรียน มันเป็นสิ่งที่หลอนมากๆ มีอยู่วันวันหนึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ประมาณเที่ยงคืนกว่า รุ่นพี่คนนี้ได้ทำการมาหาแฟนเขาอยู่ที่โรงเรียน คือเด็กต่างจังหวัดอะเนาะ เวลานัดกันก็มานัดอยู่ที่โรงเรียน รุ่นพี่คนนี้เขาก็มาหาแฟนที่โรงเรียน มานั่งงุ้งงิ้งกันนั่งคุยกันนั่งกอดกันนะครับ ตามภาษาวัยรุ่นนะครับ ต่างจังหวัด หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งได้ออกมาจากมุมมืด ผู้ชายคนนั้นได้ทำการหยิบอาวุธชิ้นหนึ่งขึ้นมาที่เป็นปลายกระบอก หลังจากนั้นก็ได้ทำการเหนี่ยวไกเข้าหารุ่นพี่คนนั้น นัดแรกที่โดนเข้าไปที่ศีรษะรุ่นพี่ผมคนนั้น และนัดที่สองเข้าไปที่กลางอก รุ่นพี่ผมคนนั้นได้จบชีวิตลงทันที เช้าวันต่อมาสิ่งที่ทำให้โรงเรียนนั้นเกิดความแบบว่าความตื่นตระหนกมากๆ ก็คือร่องรอยของรอยเลือดได้ติดตามพื้นไปเต็มไปหมดที่หยดตามต้นไม้กับตามพวกซีเมนต์ที่ปูเอาไว้ มันเป็นเหตุการณ์ที่หลอนมากๆในตอนนั้น ไม่คิดว่าโรงเรียนจะมีเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากที่ผมได้เห็น ผมต้องบอกเลยว่าผมตะลึงมากๆ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน คุณครูและผู้บริหารเนี่ยก็ได้ทำการเก็บเรียกง่ายๆว่าเก็บพื้นที่โดยการให้คนมาทำความสะอาดจุดนั้นจุดที่เกิดเหตุการณ์ และก็ได้ทำการจัดงานพิธีให้กับรุ่นพี่ผมที่เสียชีวิต แต่เหตุผลที่เขาต้องมาเจอแบบนี้เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาได้ทำการหลอกรุ่นพี่ผมให้มาหาเธอ เพื่อที่จะมาหาผัวน้อยนะครับ ซึ่งประจวบเหมาะเลยคือผัวน้อยคนนั้นน่ะเขาชอบแฟนรุ่นพี่ผม และแฟนเขาเนี่ยก็ได้ทำการเรียกรุ่นพี่ผมเนี่ยมาโรงเรียน หลังจากนั้นผัวน้อยเนี่ยก็ได้ทำการจบชีวิตรุ่นพี่ผมลงณที่แห่งนั้น เวลาที่จบชีวิตก็เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆทุกคนได้ยินเสียงปืนหมด ผมที่นอนอยู่ในบ้านที่ไม่ห่างไกลจากโรงเรียนมากนักก็ได้ยินเสียงปืน แต่ผมคิดว่ามันเป็นแค่เสียงทั่วไป ไม่คิดว่าจะเป็นแบบอะไรเสียงปืนเสียงอะไรอย่างนั้น ในตอนที่เหตุการณ์นั้นจบลงทุกอย่างกลับมาเป็นปกตินะครับผมก็ได้ทำการบวชเข้าสู่สคริปต์เดิมนะครับ ผมได้ทำการบวช ตอนที่ผมบวชเนี่ย ผมก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อคนหนึ่งที่เป็นคนสอนผมอบรมผมนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้จักกันแล้ว ถ้าใครไม่รู้จักผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับ คือหลวงพ่อทุเรียนนะครับ หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยเป็นคนที่คอยอบรมผมมาตลอดนะครับผมมีวันวันหนึ่งวันที่ผมเนี่ยจะต้องสวดมนต์ในตอนกลางคืนนะครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ 2-3 ทุ่ม หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยเรียกสามเณรทุกคนมารวมถึงผมด้วย มีประมาณ 6 คน ให้มาทำการสวดมนต์อบรมแล้วก็ฝึกนั่งสมาธิ ผมก็ไป หลวงพ่อทุเรียนเนี่ยได้ทำการเปิดเครื่อง DVD เครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องที่แบบว่าใส่แผ่นซีดี หลวงพ่อได้ทำการใส่แผ่นซีดี แล้วก็เปิดบทสวดนะครับ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ผลปรากฏว่าสิ่งที่หลวงพ่อเปิดก็เป็นบทสวดตามปกติ แต่หลังจากนั้นเสียงหาย
เฮ้ย
ทุกคนนั้นไม่ได้แปลกใจหรืออะไร
เฮ้ยเอาเรื่องแล้ว
ก็คิดว่าเครื่องมันไม่ค่อยดี หรือแผ่นมันอาจจะ
เอาแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องแล้ว
รวนหลวงพ่อทุเรียนก็เลยไปทำการถอดเครื่องเล่น DVD นั้นออก โดยการเอาแผ่นออกนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เครื่องเล่น DVD นั้นทำงาน
เฮ้ย
โดยที่ไม่มีแผ่นเสียง แต่ยังมีบทสวดออ้กมานะครับ
อุ ยอีกแล้วคุณลุกอีกแล้วค
และทุกคนก็เริ่มหลอน
ลิปเดียวก็คุณลุกเลย
ผมกับเพื่อนๆที่บวชด้วยกันตอนเป็นสามเณรก็ได้แต่มานั่งอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มแล้วก็มอง
โอ้
หลวงพ่อทุเรียนได้พูดคำหนึ่งขึ้นมาว่า เฮ้ย เองอะ อย่ามึนอย่าดื้อตายไปแล้วก็อย่ามาแกล้งพวกเราประมาณนี้
เฮ้ย
หลวงพ่อทุเรียนพูดไปหลังจากนั้น
เอาแล้ว
หลวงพ่อทุเรียนก็ได้ทำการ
เจอแล้ว
ตบไปที่เครื่องเล่น DVD แล้วมันก็ยังไม่หายครับ
เฮ้ย
มันก็ยังเล่น หลวงพ่อก็เลยเอาง่ายเหมือนจะแกล้งเณรนะครับ
มันยังอยู่เรา
เอาแผ่นซีดีขึ้นมาแล้วบอกเอ้ยดูสิ นี่เราเอาแผ่นซีดีออกมาแล้ว แต่เสียงบทสวดยังดังอยู่เลย ยังปกติอยู่เลย เมื่อกี้มันไม่ดังนะ มันดังค้างสักพักหลวงพ่อตบมันก็ยังไม่หายเนี่ยแผ่น นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกับเพื่อนๆนั้นเหวอหนักไปกว่าเดิม เพราะว่าไม่คิดว่าหลวงพ่อทุเรียนจะเล่นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นหลวงพ่อทุเรียนก็ได้ทำการ ยกมือพนม แล้วเหมือนเขาท่องบทสวดอะไรสักอย่างออกไป แล้วเขาก็พูดว่า ตายไปแล้วก็ อยู่ต่างฝ่ายต่างอยู่ ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะไปหา เดี๋ยวจะถอดจิตไปหานะ ไปคุยด้วย หลังจากนั้นเครื่องเล่น DVD ก็ดับเองเลย โดยที่เสียงนั้นตัดไปแบบละครไทย ฟึบ ตัดไป นั่นแหละครับ คือความหลอนอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เจอนะครับ ตอนบวช ตื่นเช้ามาก็ตามปกติครับ ผมก็ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง แล้วก็ทุกคนฟัง ไม่มีใครเชื่อผมเลย เรื่องต่อมาเป็นเรื่องแถมแล้วกันนะครับผม มันมีวันหนึ่งวันที่ผมเนี่ยจะต้องออกไปตอนกลางคืน ประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่ม เด็กต่างจังหวัดเนี่ยมักจะออกไปตอนกลางคืน เพราะว่าไปหาเขียดหาจิ้งหรีดนะครับ หาแมลงหาพวก นั่นแหละครับ สิ่งมีชีวิตนะแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยผมบอกเลยนะครับในนาอย่างนี้ ผมก็ไปนากับเพื่อนประมาณ 3-4 คน เรามี ไฟฉายนะครับไฟส่องกบ1อันผมเนี่ยก็พ่วงไปเลยของผมเนี่ยเป็นแบตเลยเป็นแบตก้อนใหญ่เลยเปิดทีนี่สว่างแบบซีนอนเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยก็ไปกับเพื่อนประมาณ 3-4 คนนะครับสิ่งที่ผมไปเนี่ยผมก็ไปจับตามปกติผมก็จับกับเพื่อนเพื่อที่จะเอาให้ย่าผมในตอนเช้าเพื่อที่จะให้ย่าผมเนี่ยเอาไว้ทำอะไรกินให้ผมและผมก็จะได้
เช็คคอเลย
ฝึกด้วยนะครับตอนนั้นก็ฝึกจับด้วยผมก็จับเซียนเลยแหละบอกเลยนะครับผมเนี่ยก็จับไปเรื่อยๆมันจะมีทุกครั้งที่เราได้ออกเดินทางในการจับนั่นก็คือเรามักจะเดินไปไกลสุดๆไกลในที่นี้ไม่ใช่แค่โลเดียว
กระดงพลทั่วคลิป ไกลมากเลยบอกว่าอะไรเรือไปเจอไกลมาก
เราเดินมากกว่า 3โลนะครับเดินไป 3-4 โลเพื่ออะไร
โอ้ ไกลสุดๆเลยมั้ง
เพื่อที่จะหาแมลงเราไม่สามารถที่จะหาแมลงในจุดเดียวได้เพราะว่าเรามากันเยอะและประเด็นก็คือถ้าเราไปจุดอื่นเราอาจจะได้เจอสิ่งใหม่ๆและแน่นอนครับมึงได้เจอจริงๆนะครับสิ่งที่เฮี้ยนที่สุดสำหรับนาเนี่ย
ซึ่งอะไร
มันก็คือเถียงนา เรามักจะไปแบบว่าไปเถียงนาของคนอื่นแล้วแบบว่าจะมีแบบว่าพวก
หน้าเทียงหน้า
ที่นั่งให้พักอะไรอย่างงี้ซึ่งชาวนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าถ้าจะมีคนเข้ามาที่เถียงนาเขาแล้วมานั่งพักอะไรเขาก็เฉยๆนะครับ ของผมก็มีมานั่งเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมเนี่ยก็ไปเถียงนาหนึ่ง
มีสองเรื่องวันนี้
นะ
มีสองเรื่อง
มันเป็นเถียงนาที่แบบว่า
มาไปคลิปเดียวเลยสองเรื่อง
มีประวัตินะครับ ประวัติในที่นี้ก็คือ เพราะผมเล่าพวกคุณอย่าฮานะพวกคุณอย่าตลกนะโอเค
กูไม่หากูไม่หา
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 60-70 ปีนะครับผม ประวัติของเถียงนานี้ก็คือผู้ชายคนนี้นะเขาเป็นเจ้าของเถียงนี้ เขาเนี่ยได้ทำการลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะไปเอาง่ายๆว่าอาบน้ำเป็นคลองเป็นร่องเป็นบ่อที่แบบว่าชาวนาเนี่ยมันก็จะขุดบ่ออยู่ตรงใกล้ๆเถียงนาเพื่อที่จะแบบว่าเอาน้ำมาใช้ซักผ้านะอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะเขาก็ตามปกตินะครับลงไปแต่มีอยู่วันหนึ่งวันที่เขาได้ทำการกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้น ผลปรากฏว่าสิ่งไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นกับเขานั่นก็คือ เขาโดนตอไม้ที่มีความแหลมมากๆทิ่ม
เฮ้ย
แล้วไม่ใช่ตอที่แบบว่าเล็กหรือว่าแบบเสี้ยนมันเป็นตอที่ใหญ่เท่าประมาณแขนเลย
อู้
มากกว่า 5-6 อัน
ไอ้เหี้ย
และผลปรากฏว่าสิ่งที่เขาโดนนั่นก็คือเขาโดนทิ่มเข้าไปที่อวัยวะเพศเขาโดนทิ่มไปที่อวัยวะเพศและเขาต้องลุกขึ้นมาจากแม่น้ำนั้นพร้อมกับความเจ็บปวดกิ่งไม้ที่เสียบเขายังปักอยู่ที่อวัยวะเพศเขาเขาเดินขึ้นมาแล้วมานั่งกำอวัยวะเพศเขา
โอ้ เอาเรื่อง อู้ ว้าว
ที่บนเถียงนาหลังจากนั้นเขาก็จุกด้วยความที่ว่าเขาเสียเลือดเยอะกับจุกเกินไป
เชี่ยเลย อู้
เขาได้จบชีวิตลงตรงนั้นเขาเสียชีวิตลงที่นั่นทุกคนนั้นจัดพิธีงานศพให้เขาแล้วก็เรียกเขากลับคืนมาโอเคเข้าสู่สคริปต์เดิมเรากันต่อหลังจากที่ผมได้รู้ประวัติเกี่ยวกับเถียงนานี้ผมเคยบอกเพื่อนแล้วว่าเราอย่าไปเถียงนี้กันดีกว่าเพราะว่าเถียงนี้มี
ว้า
story ที่ค่อนข้างที่จะสุดหลอน เพื่อนผมไม่ฟัง เพื่อนผมบอกว่า
อ่ะก็
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไอ้น้องแค่ข้ออยู่มันเลยแค่ข้ออ่ะ
เราไปกันเถอะและหลังจากนั้น ผมก็ต้องไปตาม เพราะว่าถ้าผมไม่ไป ผมก็หันหลังกลับไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเดินมามากกว่า2 โล แล้วคุณคิดดูครับ ถ้าผมเดินคนเดียว เดินตัวคนเดียวกลับบ้าน โดยที่มีที่มืดๆ และที่ที่ผมเดินเนี่ย มันเป็นป่าทั้งนั้น แล้วก็เป็นนาทั้งนั้นไม่มีบ้านไม่มีแสงไฟไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่จะเห็นว่ามีคนถ้าผมเดินกลับผมคงหลอนแล้วก็ช็อกตายคนเดียวตรงนั้นแหละ
โอ้ ไม่รู้เรื่องไฟนี่ เอาเรื่องมันร้อนมากร้อนมากไปเลยคนเดียวมันร้อน
หลังจากนั้นผมก็ต้องตามเพื่อนไป
มันต้องตามเพื่อนเราจะคิด
หลังจากที่เราได้เริ่ม ทำการไปถึงที่เถียงนานั้น เถียงนานั้นเงียบมากครับ ทุกอย่างมันเงียบ ลมเย็นสบายผิวไหวนางสายน้ำและเถียงนานั้น เราก็ได้ทำการเข้าไป ผมบอกเพื่อนแล้วว่าเข้าไปแล้วอย่าไปยุ่งของเขานะครับ เพื่อนผมไม่ฟังแน่นอนด้วยความเป็นเด็ก มันกำลังห้าวนะครับ เพื่อนผมก็เข้าไปในเถียงนานั้น แล้วก็ไปยืนเล่นนะครับ นั่งเล่น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น อยู่ดีๆ เถียงนานั้นขาเถียงนามันก็หักลง
เฮ้ย
หักแบบบ้านทรุดลงไปครึ่งหนึ่งแบบครึ่งลงมาแล้วผมเนี่ยกับเพื่อนเนี่ย
ชนะพัง
ถึงกับหลอน หลังจากนั้นเพื่อนผมก็บอกว่า
เอาแล้ว
มันคงไม่มีอะไรหรอกเราแค่นั่งเฉยๆมันเลยหักผมก็ได้แต่คิดไปแนวนั้นเดียวกันกับเพื่อน
คุณไม่ใช่แล้ว
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอนะครับ นั่นก็คือคนคนหนึ่งโผล่ออกมา คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าไม่รู้จักเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ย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 
ที่ใส่ชุดสีขาว
อุ้ยคนลุกเลย
ห้อยหัวลงมาจากเถียงนา
ว้าว
เถียงนั้นผมเธอยาวลงมาเพื่อนผมที่ได้เห็น
นี่โอ้ผมยาว ไม่ชอบเลย
ถึงกับวิ่งหนีและกรี๊ดแตก
วิ่ง
ส่วนผมเอง
อ้ายคุณลุก
ที่ไม่ได้เห็น story อะไรเยอะเพราะว่าผมไม่ได้มอง
คุณลุกเลย
ผมเห็นเพียงแค่ปลายผมผู้หญิงที่ยาว หลังจากนั้นผมกับเพื่อนซัดตีนแตกกันกลับบ้าน นั่นคือสิ่งที่ผมได้เจอที่ว่าเถียงนานี้ไม่มีใครอยู่มาได้เป็นปีแล้ว และ story มันก็ค่อนข้างที่จะเดือด
ไม่น่าใช่คนเดียว
มากๆในที่นั้น และอยู่ดีๆ มันก็มีคนโผล่ออกมา ผมเนี่ยถึงกับไม่ไหวเลยตอนนั้นผมวิ่งหนี
วิ่ง
เพื่อนผมก็วิ่ง เราวิ่งกันแบบว่าไม่สนใจอะไรกันเลยทีเดียว
น่าไม่ใช่คนเดียว
ลวดหนามที่แบบว่ากั้นเนี่ยเรามุดกันแบบว่าบ้าเลยทีเดียว เสื้อคงเสื้อขาดเนี่ยเราไม่ได้สนใจ แล้วก็กลับบ้านกัน หลังจากนั้นเพื่อนผมก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เห็นแบบไหนอะไรยังไง ผมก็ได้รับฟังเพื่อน และนั่นคือเรื่องเล่าสุดหลอนของผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวเจ็คกี้เจอผีวันนี้เอาเรื่องสองเรื่องเอาเรื่องไปถึงวันศุกร์ผมทำอีกขอพอแค่นี้ขอบคุณครับ